ปังปอนเพื่อนใหม่จากป่าลึก ตอนปังปอนยอดนักสืบ อย่างนี้นี่เอง เมษาคุยกับบิ๊กได้ แล้วยังคุยกับสัตว์ได้ เมษาดูน่ากลัวไหม น่ากลัวที่ไหนสุดยอดไปเลย เมษาสบายใจละ เมษาไว้ใจได้เลย ปังปอนไม่บอกใครหรอก พรุ่งนี้มาโรงเรียนเช้าๆนะ จะได้มาเล่นกัน
ก้า ก้าเช้าวันต่อมา
คนนั้นไง
เอ๊ะนั่นไงนั่นไงคนนั้นไง
เธอว่าเป็นเรื่องจริงไหมอะ
ฉันว่าใช่
โอ้ นั่นไงเมษามาโน่นแล้ว เร่งคิดไว้แล้วเมษาน่ะไม่เหมือนคนอื่น
ฮะเอ้าพาบิ๊กไปไหนอะ
ไหนลองพูดกับบิ๊กซิ เมษาคุยกับหมาได้นี่นา
ปังปอนเล่าเรื่องของเมษาให้เพื่อนฟังเหรอ ไม่ใช่นะปังปอนเปล่า
ต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
เฮ้ย
โอ้ เจ็บเจ็บเจ็บจังเลย
ดีที่เล่งไม่เป็นอะไรมาก เมษาก็ขอโทษเล่งซะสิจะได้ดีกัน
เมษาไม่ได้ทำอะไรผิด
เมษาเป็นคนผิดนะทำให้เพื่อนเจ็บก็ต้องขอโทษสิ
หัวปูดเลย
ขอโทษนะเล่ง
ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณครูอาโนะที่เมษาสนจนเกิดเรื่อง ตั้งแต่เมษาย้ายมาอยู่ที่นี่เมษาก็ดูเงียบๆป้าดูแลหลานได้ไม่ดีป้านี่แย่จัง
ไม่ต้องห่วงนะครับป้าเหมาปังปอนจะช่วยเมษาเอง
ที่เพื่อนๆมองเมษาแปลกๆเพราะมีคนพูดถึงเมษานะสิ
มีคนบอกว่าเมษาถูกหมาป่าเลี้ยงมาถ้าโกรธขึ้นมาจะน่ากลัวมาก
ไม่จริงสักหน่อยใครพูดแบบนี้นะ
ไม่ได้การเรื่องนี้ต้องสืบ
จ้าเอ๋อยู่เนี่ยเปล่าหลักฐาน จ้า โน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  หลักฐานจ๋าอยู่ไหน อยู่นี่เปล่า นี่ไงหลักฐาน
เจอแล้วล่ะ
บิ๊กรู้ไหมว่าใครอ่านหนังสือนิทานเล่มนี้
หรือว่าปังปอนรู้แล้วว่าใครพูดถึงเมษา
อยู่ใกล้ๆตัวพวกเรานี่แหละ เห็นไหมเล่งหัวปูดเลยเมษาโดนหมาป่าเก็บไปเลี้ยงมาแน่ๆเอ๊ะเสียงคุ้นจังอย่าบอกนะว่าเป็น หง เย่แล้ว
หงอ่านนิทานเรื่องเด็กที่โดนเลี้ยงดูโดยหมาป่า แล้วคิดว่าเมษาก็เป็นแบบนั้นเหรอจ๊ะ
ค่ะ
หงเอาเรื่องที่คิดเองไปเล่าให้คนอื่นฟังทั้งที่ไม่ใช่เรื่องจริง หงคิดว่าตัวเองทำถูกไหมจ๊ะ
ไม่ถูกค่ะ หงขอโทษนะเมษา ไม่เป็นไรหรอกหง
<laughs> ครูเองก็ต้องขอโทษเมษาด้วยนะจ๊ะ
เอ๊ะ ครูอนุไม่ต้องขอโทษเมษาหรอกค่ะ
<laughs> ไม่ได้หรอกจ๊ะ ถ้าเราทำผิดก็ต้องขอโทษ ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ <laughs> ใช่ไหมครับครูกิ๊ก
ถูกต้องค่ะ ครูอาโนะครูทำผิดอะไรหรอคะ
คือพอเกิดเรื่องครูให้เมษาขอโทษ ไม่ยอมถามก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น ครูขอโทษเมษาด้วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะครู
พ่อแม่ของเมษาเป็นนักวิจัยพันธุ์พืชที่แอฟริกา งานของพวกเขาคือหาพืช ผัก ผลไม้ที่ปลูกที่นั่นได้ทำให้เด็กและชาวบ้านมีอาหารกิน
ว้าวสุดยอดเลย
แต่ตอนนี้พ่อแม่เมษาต้องไปทำงานที่พื้นที่เสี่ยงอันตราย เมษาจึงต้องมาอยู่กับป้าแท้ๆที่ประเทศไทย เราไม่ควรพูดถึงเรื่องที่เราไม่แน่ใจ หรือไม่รู้จริงๆไปพูดต่อ เพราะจะทำให้เพื่อนเสียใจและถูกเข้าใจผิด
กลับมาแล้วค่ะ
โอ้กลับมาแล้วเหรือเมษาดูสิใครโทรมา
เมษาเป็นยังไงบ้างลูก
ป้าเมาเล่าเรื่องให้แม่ฟังแล้ว
เมษาเริ่มมีเพื่อนแล้วป้าเมาดูแลเมษาอย่างดีค่ะ
เมษา
พ่อกับแม่ก็ภูมิใจที่เมษาปรับตัวได้นะลูก
เมษาไปเที่ยวกันเถอะ เมษาขอไปเล่นกับเพื่อนก่อนนะคะ
ได้จ้ะ
มาแล้วจ้า พ่อแม่ไม่ต้องห่วงเมษานะคะ